สวัสดีครับทุกคนผม INK นะครับและในวันนี้ครับผมจะมาทำคลิปปิดซีรีส์ Zuma Deluxe กันนะฮะอ่ะซึ่งเกม Zuma Deluxe เนี่ยผมไม่รู้ว่ายังมีใครจำได้หรือเปล่าว่าผมผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าท่านผู้ชมยังจำได้หรือเปล่าว่าผมเคยเล่นเกมนี้ด้วยนะฮะนั่นแหละซึ่งเกม Zuma Deluxe เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เหลืออีกหลายคลิปนะที่ผมจะต้องเล่นลง YouTube นะฮะซึ่งคลิปล่าสุดที่ผมลงเนี่ยคือ คือคลิปที่สิบแปดผมลงไปเมื่อเจ็ดเดือนที่แล้วซึ่งนานมาก และสาเหตุที่ผมไม่เล่นต่อนั่นก็เพราะว่าคือผมไม่ว่างและและคือแบบผมตัดสินใจได้นานและผมลองและคือผมตัดสินใจได้แบบ ตัดสินใจได้ตั้งนานแหละนะฮะตัดสินใจได้ตั้งแต่ประมาณเดือนสิงหาแล้วนะฮะว่าแบบผมจะปิดซีรีส์เกม Zuma Deluxe ในคลิปนี้เลยเพราะว่าคือโหมดที่เหลือที่ผมจะเล่นต่อเนี่ยคือแบบคลิปที่เหลือที่ผมบอกว่ามันแบบเหลืออีกหลายคลิปอยู่ที่ ไอที่ผมบอกว่ามันเหลืออีกหลายคลิปที่จะต้องเล่นลง YouTube อะเออไอไอโหมดที่เหลือที่ผมต้องเล่นอะไอคลิปที่เหลือที่ผมจะต้องเล่นอะมันเป็นโหมดที่น่าเบื่อมากมันเป็นโหมดที่น่าเบื่อและผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีใครดูเพราะฉะนั้นก็ผมเลยตัดสินใจที่จะปิดคลิปนี้เลยผมก็เลยตัดสินใจได้ว่าจะปิดซีรีส์ในคลิปนี้เลยเพราะว่า คือ คลิปที่เหลือที่ผมจะลงเนี่ยมันเป็นคลิปที่ค่อนข้างน่าเบื่อมากไงเพราะฉะนั้นผมเลยไม่ลงดีกว่านะนั่นแหละและอย่างนึงคือไอตอนที่ผมล้างคอมไปอะคือข้อมูลเกม Zuma Deluxe มันก็หายไปด้วยเพราะฉะนั้นผมไม่สามารถเล่นต่อได้ดังนั้นก็ต้องปิดซีรีส์ในคลิปนี้เลยดังนั้นครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะสวัสดีครับบ๊ายบาย